นิทานเรื่องจระเข้กับนกน้อยผู้กล้าหาญ กาลครั้งหนึ่งในแม่น้ำกว้างใหญ่ มีจระเข้ตัวใหญ่ชื่อขุนเขี้ยว มันเป็นจระเข้ที่ดุร้ายและชอบใช้กำลังเพื่อเอาชนะสัตว์อื่นๆ ขุนเขี้ยวมักจะข่มขู่สัตว์ตัวเล็กที่มาดื่มน้ำริมแม่น้ำจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ วันหนึ่งนกน้อยตัวจิ๋วบินผ่านแม่น้ำและเห็นขุนเขี้ยวนอนอ้าปากกว้างบนตลิ่ง นกน้อยรู้ทันทีว่าขุนเขี้ยวกำลังรอเหยื่อที่จะไม่ระวังตัว นกน้อยจึงบินลงมาเกาะบนหัวขุนเขี้ยวด้วยความกล้าหาญ เจ้าจระเข้ ทำไมเจ้าต้องทำตัวน่ากลัวแบบนี้นะ เจ้าตัวใหญ่โตและแข็งแรงอยู่แล้ว ทำไมไม่ใช้กำลังของเจ้าเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นแทนล่ะ นกน้อยพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ขุนเขี้ยวหัวเราะเสียงดัง เจ้าตัวนิดเดียวกล้าดีอย่างไรมาสอนข้า ข้าเกิดมาเป็นนักล่า และข้าชอบทำในสิ่งที่ข้าถนัด นกน้อยไม่ยอมแพ้ มันจึงพูดต่อว่า แต่การเป็นนักล่าตลอดไปจะทำให้เจ้าโดดเดี่ยว สัตว์อื่นๆจะกลัวเจ้าและไม่อยากอยู่ใกล้ ถ้าเจ้าเปลี่ยนวิถีชีวิต เจ้าจะมีเพื่อนมากมาย และอาจจะมีความสุขกว่าที่เจ้าเคยเป็นนะ คำพูดของนกน้อยทำให้ขุนเขี้ยวเริ่มคิด แม้มันจะยังไม่เปลี่ยนทันที แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า นกตัวเล็กๆนั้นพูดความจริงหรือไม่ ไม่นานหลังจากนั้น ฝนตกหนักทำให้แม่น้ำล้นตลิ่ง และน้ำพัดพาไข่ของนกหลายตัวให้ลอยไปตามกระแสน้ำ นกน้อยรีบบินหาขุนเขี้ยวและขอความช่วยเหลือ ขุนเขี้ยวขุนเขี้ยว ช่วยเก็บไข่พวกนั้นไว้ในปากของเจ้า เพื่อช่วยลูกนกได้ไหม ขุนเขี้ยวลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ในที่สุดก็ยอมทำตามที่นกน้อยขอ มันอ้าปากกว้าง และใช้ปากของมันช่วยเก็บไข่นก ไม่ให้ไข่นกแตก เมื่อฝนหยุดตก สัตว์ตัวอื่นๆต่างพากันชื่นชมในความดีของขุนเขี้ยว ตั้งแต่นั้นมา ขุนเขี้ยวกลายเป็นเพื่อนที่ดีของทุกคน และเลิกใช้กำลังเพื่อทำร้ายผู้อื่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ทำให้เราได้รับมิตรภาพและความสุขที่แท้จริง